ยาสระผมของเรานะคะเรามี2สูตรใช่ไหมเราจะมียาสระผมสูตรเดิมสูตรดั้งเดิมกับสูตรใหม่
อืม ครับ ใช่แล้ว
ถ้าใครที่มีปัญหาทุกคนคุณเข้าใจคำว่าปัญหาไหมปัญหาก็คือมันแก้ไม่ตกรักษาไม่หายลองแล้วมันกลับมาเป็นซ้ำแบบนี้เขาเรียกพวกปัญหาเป็นรังแค
อ่า
หรือว่าลูกมีเหาหรือว่าคุณเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับหนังศีรษะ
อืม
ทุกคนหรือคุณเป็นโรค
ชันชัน
อาชันตุ
อ่า
หรือคุณเป็นโรคแบบว่าที่เป็น อะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่มันเกี่ยวกับ
อ่า เกี่ยวกับหนังศีรษะอ่าครับ
บริเวณหนังศีรษะน่ะ แล้วคุณรักษาไม่หายหรือคุณผมร่วงหนัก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 
อืม
จนจะล้านน่ะแล้วคุณก็เข้าใจว่าตัวเองป่วยหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะฉันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ อยากให้คือไม่ได้บอกว่ายาสระผมเราช่วยได้แค่อยากจะบอกว่าคุณก็ต้องหาไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะตอบโจทย์ปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นหนึ่งในการที่คุณจะเลือกไปตอบโจทย์ปัญหาไงเข้าใจนะคะสมมุติว่าวันนี้คุณหามาทั้งชีวิตอ่ะเอ้ยมันไม่หายสักทีรังแคไม่เคยหายเลยแล้วผมร่วงหนักมากแล้วก็หัวละเริ่มล้านละผมบางละอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
แน่นอนคุณก็ต้องหาอะไรที่มันมาตอบโจทย์ปัญหาคุณอยู่แล้ว
จริง
คุณก็ต้องลองค่ะแชมพูนพเก้าสูตรดั้งเดิมเพราะสูตรดั้งเดิมทำมาลักษณะเหมือนกับแบบว่าตอบโจทย์ในเรื่องของ คุณลองดูซิว่าผมคุณร่วงน้อยลงไหมเพราะเราไม่ใส่ มอยเจอไรเซอร์นะคะเราไม่มีครีมนวดอย่าใช้ของเราเสร็จไปใช้ครีมนวดของคนอื่นหรือว่าไปซื้อครีมนวดมาใช้นะไม่ได้ผลเพราะครีมนวดมันจะทำให้ผมคุณน่ะลื่นมันจะมีเคมีบางอย่างมันอาจจะทำให้ผมคุณหลุดร่วงเหมือนเดิมหรือว่ามีอาการเดิมกลับมา
ครับ อืม
สูตรแรกคุณต้องลองดูก่อนว่ามัน1ขวดลอง1ขวด แต่ถ้าหากว่า ฟังนะ เกี่ยวกับคุณไม่ได้มีปัญหาหนังศีรษะเลยล่ะ คุณไม่ได้มีปัญหาหัวล้านคุณไม่ได้มีรังแคคุณไม่ได้เป็นชันตุคุณไม่ได้คันหัว แต่กลายเป็นว่าคุณเป็นคนผมเสีย เนื่องจากว่าคุณไปทำสีไปดัดไปย้อมไปไดไปรีดไปยืด
โลก โลก
ทำไมเราต้องทำสูตรที่2หลายคนสงสัยนี่เมื่อสูตร1ก็ขายดีจนไม่มีของขายแล้วตอนนี้นะคะไม่มีของจีขาย สูตร2ทำมาทำไมทุกคนในเมื่อสูตรแรกมัน work นะเราเน้นเลยเราใส่แบบประคำดีควาย 50% เลยนะคะเพราะเราต้องการให้ประคำดีควายไปดูแลหนังศีรษะของคุณ
คือเป็นจุดนี้เลยนะ
เป็นจุดขาย
เป็นจุดขายของตัวแรกเลยอะนะครับนี้ตัวที่สอง
ใช่ ทีนี้ตัวที่2 ทุกคนเราก็แค่พัฒนาสูตร
อ่า ครับ
ให้ไปร่วมกับสูตรที่1เพราะบางคนใช้สูตรที่2อาจจะไม่ถูกเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ตรงจุด มันไม่ตรงจุดหนังศีรษะเพราะสูตรที่2มันเกี่ยวกับเส้นผมโดยเฉพาะเห็นไหมอันนึงเกี่ยวกับรากผมอันนึงเกี่ยวกับเส้นผมเพราะเราใส่วิตามินเข้าไป
นะ อืม
และเราใส่น้ำมันดอกกุหลาบคือขวดนี้เข้าไปเพื่ออะไรคะทุกคน เพื่อให้ผมของคุณได้กินอาหารจากเส้นไม่ใช่จากหนังศีรษะทุกคนสูตร1เกี่ยวกับหนังศีรษะเลยสูตร2เกี่ยวกับเส้นผมที่มันงอกมานานมากแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าใครที่เน้นรักษาเกี่ยวกับหนังศีรษะเกี่ยวกับหัวล้านเกี่ยวกับอะไรที่เป็นปัญหาให้ใช้สูตรหนึ่งแต่ใครที่ผมยาวผมดัดผมย้อมผมใดผมรีดผมหนีบผมอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
สารพัดจะไปทำผมอะ ท้าให้ลองสูตร plus ท้าให้ลองสูตร plus นะคะดูปากชนิตานะท้าให้ลองแล้วจะดีกว่าไหมทุกคนหลังจากใช้แล้วอยากให้มันเร็วอยากให้มันเร็วกว่าการสระอยากให้ผมแบบเห็นชัดๆว่าผมสวยคุณต้องเอาตัวนี้ค่ะนะคะเซรั่มไปช่วยอีกรอบนึงคือเคลือบเขาเอาไว้คือให้เขากินแล้วเคลือบผมแดดเอยฝุ่นเอยฝนเอยอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ต้องป้องกันอีกชั้นหนึ่งเหมือนเราหนาวแล้วใส่เสื้อกันหนาวหลายๆชั้นน่ะร่างกายเราจะอุ่นถูกต้องไหมเหมือนผมอ่ะพอเราสระแล้วมันชั้นหนึ่งเราเอาน้ำมันกุหลาบไปใส่อีกชั้นหนึ่งมันเหมือนกับเราใส่เสื้อกันหนาวให้ผมแดดแรงๆผมก็เหมือนโดนแบบเหมือนกันแดดนะทุกคน
สุดยอด มีเกราะป้องกันเลย
เหมือนมีเกราะป้องกันใช่คุณออกไปคุณเวลาคุณออกไปคุณป้องหน้าแบบเนี้ยโอ้ยเดี๋ยวหน้าเป็นฝ้า
ใช่ไหมอ่า
ร้อนร้อนร้อนอย่างเงี้ยสังเกตไหมมันไม่มีร่มโอ้ยหน้าเป็นฝ้า แต่คุณไม่รู้เลยว่าผมกำลังร้องไห้อ่ะช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย คือเราโดนแดดทุกวันเราอะกลัวแต่หน้าเป็นฝ้าแต่เราลืมว่าผมอะค่ะโอ้โห รับแดดมลพิษมลภาวะเป็นพิษรับทุกสิ่งอย่างนั่นแสดงว่าผมของคุณกำลังถูกทำลายโดยที่คุณไม่รู้ตัว